อีกสถานที่หนึ่งที่ผมทำสัญลักษณ์ pin board เอ้ยไม่ใช่เด็กบอกว่า pin เป็นสัญลักษณ์เอาไว้บนแผนที่จนเกือบจะลืมไปแล้ว ก็คือที่นี่ เปิดแผนที่มาดูผมจะอยู่ทางขวามือของถ้ำชาตรคำ cave ซึ่งแล้วผมจะพูดว่า cave ซ้ำกับถ้ำทำไมเออใช่แต่เอาว่ารอบที่แล้วเนี่ยเรา warp ไปตรงโดเมนนี้ ซึ่งก็คือเอ่อโถงบาวปัญญาเอ้ยผมลืมเปลี่ยนภาษา ผมไปเช็คชื่อ achievement มาลืมเปลี่ยนภาษาเดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บนึง ขออภัยอ่ะโอเคระหว่างเปลี่ยนภาษาผมขอพูดก่อน ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยเราไปตรงโถงบาวปัญญาตรงนั้น แล้วก็หันเอ่อขวานิดนึง เราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี คนหนึ่งที่เขากำลังขุดหาอะไรอยู่ แล้วเราก็ทำ quest โลกซึ่งชื่อว่าเอ่อกลิ่นห้วงฝันที่คละคลุ้งเสร็จไปไปที่เรียบร้อยใช่ไหมทีนี้เรา warp มาตรงนี้ครับอ่ะ warp ตรงนี้จะใกล้สุด หรือจะมาจากทางอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ แต่ว่าผมมาจากนี้แล้วก็ล่อนลงเขามา มาตรงบริเวณนี้ที่ผม mark เป็นรูปดาวหกแฉกเนี่ย เดี๋ยวผมเอาออกแล้วนะ อ่ะโอเค ตรงนี้ ซึ่งมันจะอยู่ทางทิศใต้ของบ้านของดูริด้วยที่ดูริมันหลอกให้คาเว่สร้างให้ <laughs> จนติดหนี้ แล้วเราก็จะเจอกับพ่อหนุ่มที่ดูยังไงก็น่าจะมาจาก Fontaine คนหนึ่งซึ่งเขาชื่อที่อะไรก็ไม่รู้แต่เป็น question mark ขึ้นอยู่บนหัวดูก็รู้แล้วว่าต้องมี quest ให้เราทำอย่างแน่นอน แต่ด้วยความที่มันไม่ขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจสีฟ้าบนแผนที่บางทีก็เลยอาจจะคนอาจจะไม่สังเกต แต่บอกเลยว่า ผมว่ามีจริงๆคือไปดูมาแล้วแต่ว่าเออมันมีแล้วผมพอผมรู้ว่ามีผมก็ปิดเลย ไม่ดูอะไรต่อแล้ว รู้แค่ว่ารับ quest จากคนนี้ก็พอแล้วอ่ะเพราะงั้นก็ถือว่าอาจจะสังเกตยากหน่อยเพราะมันไม่มีเครื่องหมายบนแผนที่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันไอ้มีแค่ที่สุเมรุเท่านั้น ที่จะสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติได้จริงๆด้วยฮ่าฮ่าพอมาเทียบกันแล้วที่ Fontaine ก็มีกลิ่นเหม็นควันจริงๆนั่นแหละอ่ะหืมว่าไง มีเรื่องอะไรเหรอ ก็สงสัยนิดหน่อยว่ามึงเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ แล้วหมานี่ของมึงหรือเปล่า ใช่แล้ว คุณอาศัยอยู่ในเต็นท์นี้เหรอ ถูกต้องแล้ว ช่วงนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดอ่าฮ่าฉันเข้าใจ มันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ ที่มาเจอคน Fontaine อยู่ในเต็นท์ในป่าของสุเมรุ ส่วนว่าทำไมนั้น เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังกันแล้วกัน อ่า ก่อนอื่นเลย ทั้งสองคนเนี่ยชื่ออะไรเหรอ ชื่อไพมอน กูชื่อ 6-DN ผู้มากเมียและเมียรักเมียหลง เออเฮียอะไรวะน่ะช่างเถอะ อย่างนี้นี่เอง six D N กับไพมอนฉันจำเอาไว้แล้วล่ะ ฉันน่ะชื่อซันทอน ก็อย่างที่พวกเธอเห็น ฉันเป็นชาว Fontaine ฉันมาที่สุเมรุก็เพราะว่าชอบป่าไม้ยังไงล่ะ เท่าแต่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองร่างกายก็จะอ่อนแอลงเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะขาดการออกกำลังกายด้วยสภาพจิตใจก็จะเฉื่อยชาแล้วก็เบื่อหน่ายไป การอยู่ในธรรมชาติที่กว้างใหญ่เท่านั้นที่จะได้รับประสบการณ์อยู่ร่วมกันกับสรรพสิ่งในธรรมชาติกลับมาอีกครั้งและป่าเองก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วย ฉันก็เลยมาที่สุเมรุ ยังไงป่าของที่นี่ก็ถือว่าเป็นป่าที่ดีที่สุดในแต้แวด
เหมือนจะเข้าใจแต่ก็เหมือนจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ป่าของซูเมรุอันตรายมากมี monster มากมายหลายแบบเลยนะ
มันก็ต้องอันตรายสิถึงจะถูกแบบนี้ถึงจะเร้าใจเข้าใจเปล่า
อ่ะฮะ
ถ้าไม่อันตรายก็ขาดความรู้สึกของการเอาตัวรอดนะสิ ไม่ต้องห่วงนะที่จริงฉันก็เป็นนักล่าที่มีชื่อเสียงใน Fontaine เหมือนกัน
อะไรนะที่บอกว่าชอบป่าความจริงคือชอบล่าสัตว์ป่าหรอกเหรอเนี่ย ฮะที่แท้ก็เป็นพวก Fontaine ที่ชอบลักลอบล่าสัตว์นี่เอง
อืมการลักลอบล่าสัตว์มันทำลายระบบนิเวศอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนพูดให้เข้าใจผิดแล้วฉันไม่ใช่พวกลักลอบล่าสัตว์ การลักลอบล่าสัตว์ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงมาก ถ้าถูกจับได้ว่าลักลอบล่าสัตว์ใน Fontaine แล้วก็มีหวังจบเห่แน่ฉันน่ะไม่กล้าทำหรอก สิ่งที่นักล่าสัตว์ Fontaine อย่างเราทำอ่ะมากสุดก็แค่การจัดการสัตว์ดุร้ายเท่านั้นน่ะ
จัดการ สัตว์ดุร้ายเหรอ
เธอคิดดูสิ สัตว์ดุร้ายที่เข้าใกล้พื้นที่อาศัยของมนุษย์มากเกินไปจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทั้งสองฝ่ายเพราะงั้นก็ต้องจัดการไล่พวกมันให้อยู่ห่างจากพื้นที่อาศัยเอาไว้
อ๋อแบบนี้เองเหรอแบบไล่ไอสัตว์จำพวกแบบชลวันกุมพีจระเข้แสนดีในถ้ำทารา
พ่อมึงอะแต่ประมาณนั้นก็ถูกอ่าแบบนี้ ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่ต้องเผชิญกับการบุกรุกของสัตว์ดุร้ายอีกอย่างสำหรับสัตว์ดุร้ายแล้วเนี่ยวิธีของชาวบ้านเองก็ไม่ไปรบกวนการใช้ชีวิตปกติของพวกมันอยู่แล้วด้วย พูดกันตรงๆเลยฉันเองก็ได้ยินมาว่ามีสัตว์ดุร้ายอยู่แถวนี้และฉันก็ได้รับคำขอให้ไล่พวกมันไปด้วยก็เลยอยู่ที่นี่ ในฐานะนักล่าจะให้นั่งดูเฉยๆได้ไม่ทำอะไรเลยได้ไงล่ะ แน่นอนละฉันเองก็สนใจสัตว์ดุร้ายพวกนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน เธอดูสิตัวเนี้ยน่าสนใจมาก จระเข้ยักษ์ที่โตมากเกินไปเอ๊ะตัวนี้เหมือนกูฆ่าไปแล้วนะ ผู้เด็กๆเรียกมันว่าราคาราชาจระเข้ไม่ใช่ราคารู้สึกเหมือนเป็นพวกตัวละครที่ชอบโผล่ในตำนานท่อระบายน้ำอะไรแบบนั้นเลยเช่น Killer Croc จากแบทแมนหรือไม่ก็ เอ่อ
ชลวันกุมพีจระเข้แสนดีในถ้ำทารา
เออนั่นแหละสัตว์ชลวันของมึงอะ
อ่ะจระเข้ยักษ์กริดเอ็นจะใช่เจ้าตัวที่พวกเราเคยเจอนั่นหรือเปล่า
ใช่น่าจะเจอในป่าตอนไม่ได้อัดคลิปอะตอนแบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็เจอน่าจะฆ่าไปแล้วแหละ เอาอะไรนะ ผู้เธอไล่ราชาจระเข้ในตำนานได้แล้วเหรอเนี่ย ว่ากันว่าราชาจระเข้จะลอยอยู่ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวคล้ายกับสันทรายยักษ์ที่ผุดขึ้นมาขวางทางน้ำเอาไว้ ว่าไงมันเวอร์ขนาดนั้นจริงๆไหม ก็ ก็เวอร์ไปหน่อยแต่ก็ one shot อะ จริงเหรอ one shot เลยเหรอวะอ่ะเฮียเย่หลานกู ซี หก อาร์ ห้าเงาอะไรมาก ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกผิดหวังหน่อยๆแฮะไม่ไม่คือจระเข้มันก็ไม่ได้ตัวเล็กหรอกแต่เมียกูเก่งแค่นั้นแหละ แต่แค่จระเข้ปกติก็รับมือยากจะแย่แล้วการรับมือกับราชาจระเข้ที่อายุยืนกว่าและเจ้าเล่ห์กว่าตอนอันตรายกว่าอยู่แล้ว ฉันรู้สึกถึงกลิ่นอายของ อืมนักล่าผู้ช่ำชองจากพวกเธอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วดูเหมือนฉันจะมองไม่ผิดซะด้วย
นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วเราเคยผ่านเรื่องราวน่าเหลือเชื่อมาตั้งมากมายอ่ะ
นอกจากราชาจระเข้แล้วยังมีสัตว์ดุร้ายอีกสองตัวนั่นก็คือราชอ่ะราชหรือราชาวะ มันมันตัดสระอาออกผมอ่านตามตามที่มันเขียนแล้วกันนะไม่รู้มันเขียนผิดเขียนถูกอะราชสมิงคราวยาวที่ชอบลักพาตัวเด็ก ฮะเฮียนี่มึงเป็นเปโดอ่ะและ Sumpter Beast ที่เอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่า Sumpter Beast ตัวยักษ์ที่ขวางทางไปยังหลีเย่ด้วย ราชสมิงคราวยาวเหมือนจะอยู่ในป่าทางตะวันตก แหมเฮียตะวันตกมึงพูดซะกูรู้เลยว่าที่ไหน ส่วน Sumpter Beast Lord ว่ากันว่าเป็น Sumpter Beast ตัวเริ่มเทิม หลายคนที่เห็นมันต่างก็หวาดกลัวเกิดความวิตกกังวลและพากันบอกว่ามันป้วนเปี้ยนอยู่ทางแถบตะวันออกพอคนเห็นคนผ่านมาก็จะพุ่งเข้าโจมตีเลยแบบทะลวงคุณนันโดทะลวงเนี่ยไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้ว ว่าแต่ไอ้เฮียตัวหนึ่งก็ตะวันตกตัวหนึ่งก็ตะวันออกมึงช่วยกูได้มากเลยนะไอ้สัตว์
ฟังดูอันตรายมากเลยแฮะ
ใช่สิ ถ้าพวกเธอเจอเข้าต้องระวังให้ดีอ่าแต่สำหรับคนที่สามารถจัดการกับราชาจระเข้ ได้อย่างพวกเธอแล้วเนี่ยฉันน่าจะกังวลมากไปแล้วล่ะ <laughs> ก็ใช่ก็ก็ฆ่าไปก่อนที่จะมาเจอมึงนานมากเลยไม่ได้อัดคลิปไปด้วยไม่รู้ว่ามันเป็น quest เอาไว้ว่าถ้าเจอระหว่างทางก็ช่วยไล่สัตว์ดุร้ายพวกนี้ไปหน่อยนะ ชาวบ้านรอบๆก็จะได้ปลอดภัย อืมถ้าถ้าเจอนะจากเบาะแสที่มึงให้มาตะวันตกตัวหนึ่งตะวันออกตัวหนึ่งใช่ไหม เป็นเบาะแสที่ชัดเจนและละเอียดมากเลยครับ งั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ความปลอดภัยของชาวบ้านแถวนี้ความปลอดภัยของสัตว์ดุร้ายพวกนี้แน่นอนยังมีความปลอดภัยของตัวพวกเธอเองระวังให้ดีๆนะ
อืมอืมอืมเข้าใจแล้วล่ะ
The fuck quest ไม่ขึ้นด้วย ซันตัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมสัตว์ เป็นไงบ้างเธอได้เจอสัตว์ดุร้ายพวกนั้นหรือยัง ถ้าเจอเข้าแล้วก็ เธอช่วยไล่สัตว์ดุร้ายพวกนั้นออกไปเลยนะการจัดการสัตว์ดุร้ายถือเป็นการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งชาวบ้านและก็สัตว์เอง เอ่อแต่เราฆ่ามันนะแน่ใจแล้วเป็นประโยชน์ต่อสัตว์ เกี่ยวกับราชาจระเข้ที่เราฆ่าไปแล้ว แต่ข่าวว่าราชาจระเข้ก็ อยู่แถวหน้าน้ำทางตะวันออกแต่เหมือนมันจะเจ้าเล่ห์มากฉันไปมาไม่รู้กี่ครั้งแต่ไม่เห็นจะเจอสักครั้งเลย จะไปเจอได้ไงกูฆ่าไปแล้ว อ่ะขอบอกแสสองตัวหน่อยมึงมึงบอกให้กูละเอียดกว่านี้ได้ไหมเกี่ยวกับราชสมิงคราวยาวผมว่าอาจจะเขียนไม่ผิดหรอกถ้ามันเขียนเหมือนกันทุกที่ขนาดนี้น่าจะไม่ผิด คนแถวนี้พากันลือว่าราชสมิงคราวยาวจะโผล่ออกมาจากป่าทางตะวันตกในตอนกลางคืนและจะจับตัวเด็กซนที่ไม่ยอมเข้านอนพวกนั้นไปเสือแม่งเปโดอ่ะกูว่า ถึงหลังๆจะเป็นคำพูดที่พ่อแม่เอาไว้ขู่ลูกแต่ว่ากันว่าสมิงคราวยาวจะกระตือรือร้นมากในตอนกลางคืน เห็นว่านักเดินทางที่เดินทางในตอนกลางคืนก็เคยเห็นสมิงคราวยาวตัวใหญ่เมื่อมาตัวนั้น แถมยังถูกมันไล่ตามด้วยดีที่ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้น ป่าทางตะวันตก เอ่อ ที่ไหนวะป่าพามเหรอ ไอ้เหี้ยเบาะแสที่มึงให้กูชัดเจนเนาะ อ่ะขออีกตัวเผื่อมันจะชัดกว่านี้เกี่ยวกับ Sumpter Beast Lord ได้ยินมาว่า Sumpter Beast ในป่าจะหวงอาณาเขตมากถ้ามีคนแปลกหน้าบุกรุกเข้าไปในอาณาเขตพวกมันก็จะเข้าโจมตีทันที Sumpter Beast Lord ก็คงจะเหมือนกัน อาณาเขตของมันก็อยู่ที่ไหนสักแห่งทางตะวันออกนั่นแหละ มันน่าสนใจจริงๆว่าสรุปแล้ว Sumpter Beast ต้องตัวใหญ่ขนาดไหนที่จะทำให้คนเรียกมันว่า Sumpter Beast Lord ได้นะ คุยมึงให้กูแค่ตะวันออกตกกับตะวันออกขอบคุณครับเดี๋ยวกูไปวิ่งหาก็ได้วะ อ่ะบอกลาเขาซะหน่อย กำลังสำรวจอยู่เอาเหรองั้นก็สู้ต่อไปไทเคชิกูให้มึงแค่ตะวันตกกับตะวันออกเท่านั้นพอ ต่อยแม่งอ่ะอันนี้ผมขออนุญาตไปดูเฉลยมาแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจหามันให้คำใบ้มาแค่นี้ ขี้เกียจวิ่งสำรวจแมปใหม่เอางี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆถ้าเรา quest นี้ตั้งแต่แรกแล้วแบบวิ่งสำรวจแบบอยู่ในช่วงที่แบบว่า วิ่งเปิดโลกกว้างแล้วไล่เก็บหีบไล่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเจอระหว่างทางด้วยตัวเองไงแต่ด้วยความที่ผมมาสำรวจโลกมาแล้วแล้วเพิ่งมารับ quest อ่ะ เออมันก็เลย ไม่สะดวกถ้าหากว่าจะให้ผมวิ่งซ้ำเนาะเพราะงั้นผมไปอันนี้ผมไปดูเฉลยมาเลยนะว่ามันอยู่ที่ไหนกันบ้าง ก็คือเอ่อนอกจากจระเข้แต่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาจระเข้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเอาตัวนี้ก่อน อันนี้คือเอ่อราชสมิงคราวยาวมันคือตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าป้ายเนี้ยมัน spawn มาตั้งแต่แรกหรือเปล่าแต่ผมไม่คุ้นว่ามีนะ คือเป็นไปได้ว่า เราจะต้องไปรับ quest จาก เอ็น พี ซี คนนั้นมาก่อน แล้วพอเรา warp มาถึงไอ้โถงบาบัญญาตรงเนี้ยที่เราเคยมาเมื่อ quest ที่แล้วอ่ะ มันถึงจะมีป้ายเนี้ย spawn ขึ้นมาเพราะผมไม่คุ้นผมจำได้ว่าปกติผม warp มาตรงนี้บ่อยแล้วผมวิ่งอ่ะผมไม่เคยเจอป้ายนี้กับไอ้จานอันนี้เลยเออแต่ว่ารอบเนี้ยคือมาแล้วเจอเพราะงั้นก็เดี๋ยวมาอ่านป้ายกันหน่อยแล้วกันบอกไว้ก่อนนะว่าป้ายเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่อยู่แล้วหรือว่ามันต้องไปรับ quest ก่อนแล้วมันถึงจะ spawn เพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้สังเกตเองก็ได้แต่ส่วนตัวเชื่อว่าเนื่องจากว่าวิ่งมาแถวนี้บ่อยแล้วไม่ได้สังเกต คิดว่าน่าจะต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี จาก Fontaine คนนั้นก่อนป้ายถึงจะขึ้นมา ป้ายบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องสมิงคราวยาวขนาดใหญ่ที่ปรากฏตัวแถวนี้เมื่อเร็วๆนี้ กรุณาหลีกเลี่ยงบริเวณนี้ในยามวิกาล จากการสำรวจพบว่าสมิงคราวยาวตัวนี้มักปรากฏตัวในตอนกลางคืน กรุณาอย่าวางอาหารไว้บริเวณนี้ การให้อาหารสมิงคราวยาวจนมันอิ่ม ไม่ใช่วิธีรักษาความปลอดภัยที่ถูกต้อง แต่กลับยิ่งทำให้สมิงคราวยาวเพ่นพ่านอยู่แถวนี้นานขึ้น เพราะมีของกิน มึงบอกว่าอย่าให้อย่าให้ แต่มึงมีจาน อืม นะ แล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นกลางคืนด้วยผมไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวผมจะวางลอง ผมจะลองวางดูก่อน อ่ะ โอเค ไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นกลางวันใช่ไหม งั้นแสดงว่าพอเราวางน่องไก่ลงไปหนึ่งน่องปุ๊บเนี่ย น่าจะต้องเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืน ซึ่งผมเดาว่าน่าจะตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป แต่ผมตลกตรงที่ว่ามึงบอกว่าป้ายบอกห้ามให้อาหาร แต่มึงเอาจานมาวางข้างๆป้ายเลยอะ คือ เหี้ยเหรอ มึงก็ เกมเหี้ยนี่มึงก็ย้อนแย้งเก่งนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่หกโมงเย็นแล้วกันว่ามันนับว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนหรือยัง จะได้เช็คไปเลยในตัวเพราะว่าปกติเวลาที่ใกล้เคียงที่สุด ที่มันจะนับเป็นกลางคืนก็คือหกโมงเป็นต้นไป ซึ่ง อ่ะ มีไหม ไม่น่าใช่ตัวนั้น อ่ะ ไม่ใช่ งั้นก็สักสองทุ่มไหม นอกจากหกโมงแล้วก็ถ้าจะมีสักสองทุ่มเนี่ยที่มันจะนับเป็นกลางคืน อ่ะ สองทุ่มว่าไป ปึ๊บ ตอนนี้ฟ้าจะมืดลง อ้าว เนื้อหายไปแล้ว อ้าว อ้าว เนื้อหาย อ๋อ โอเค มันต้องวิ่งมาใหม่ เอาวางใหม่ ไหนอ่ะ ไหน เรายิงเพื่อนนายตายไปตัวหนึ่งแล้ว นายไม่โกรธเหรอ หรือมันยังดึกไม่พอวะ อืม เดี๋ยวผมลองงี้ดีกว่า เดี๋ยววาร์ปมาใหม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องประมาณกี่โมงไง มันบอกว่าใช้เวลา ใช้คำว่าตอนกลางคืน เอ่อ ยามวิกาล ผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงกี่โมง เดี๋ยววาร์ปมาแล้วลองวางใหม่ดูนะ เผื่อมันจะ trigger เพราะว่าน่องไก่มีเรื่อยๆอยู่แล้ว อ่ะ มาไหม ยัง ยังไม่มา ยังวิกาลไม่พอครับ ถ้างั้นเอาสักเที่ยง ว้าวโผล่มาแล้วล่ะ สมิงคอยาวตัวใหญ่มากเลย ซี ดี เอ็น เออก็ ก็ตัวใหญ่ เอ้ย อืม เสือมันก็ต่อยกับสิงห์เอามึงลงมาดิสมิงข้าวยาวที่ว่ากันว่าชอบลักพาตัวเด็กเจ็ดแม่มึง มึงนี่มัน เล่นวัวใครมากไปเปล่า ไอสัตว์ อืมเล่นวัวใครมากเล่นวัวใครมากเกินไปเอาว่ายนะ แมวว่ายน้ำโอเคจับปลาแถมไปตัวหนึ่งเอาเป็นว่าเวลาที่มันจะสปอนก็คือ สามทุ่มแล้วกันเออ เพราะว่าสามสิบหกนาทีในเกมน่าจะประมาณสักสิบยี่สิบวิที่เราสู้กับมันตะกี้ น่าจะประมาณสามทุ่มมันถึงจะสปอนเนอะเออประมาณนั้น แล้วก็พอมันมากินน่องไก่แล้วจานให้อาหารก็จะหายไปอ่าโอเค ทีนี้จุดต่อไปที่มันมีเคตัวยักษ์เนี่ยผมฆ่าไปแล้วนะแต่เดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดูมันคือตรงนี้ครับ มันคือตรงแอ่งที่เหมือนกับเอ่อ <coughs> นากาดาชิอ่ะ โทษทีที่จิตใจผมสกปรกแต่ผมเป็นคนอย่างนั้นแหละ ผมเป็นคนบ้านๆตรงๆแต่ว่าดูยังไงมันก็เป็นแอ่งน้ำที่ดูนากาดาชิมากๆเลย ถ้าใครไม่เข้าใจว่านากาดาชิหมายความว่าไงก็ดีแล้วที่คุณไม่เข้าใจคุณเป็นคนที่ มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะขอให้รักษาความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตใจของคุณต่อไป ส่วนใครที่เข้าใจเราคือเพื่อนกันอ่ะโอเคตรงเนี้ย ตรงเนี้ย บึงตรงเนี้ยที่มันเป็นบึงทางตันที่ตรงเนี้ยฝั่งนี้มันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรอะน้ำตก ข้างล่างคุณจะเห็นว่ามันมีเข้นอนอยู่ตัวหนึ่งซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเข้ถาวรที่มันสปอนเรื่อยๆ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมี ไม่ใช่ก่อนหน้าเดี๋ยวก็บอกว่า เออ เออก่อนหน้าถูกแล้วต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี้ย มันจะมีเข้นอนอยู่เยอะกว่านี้เออคือมีประมาณสามตัวมั้งสามสี่ตัว ก็คือนอนเรียงรายกันอยู่ตรงนั้นอ้าว อ๋อ quest ด่วนช่างมันไม่เกี่ยว คือมันจะมีเข้อยู่แถวนี้เยอะก่อนหน้านี้จะมีเยอะกว่านี้ไม่ได้มีแค่นี้ แล้วผมไม่แน่ใจว่าต้องฆ่าตัวเล็กก่อนแล้วตัวใหญ่ถึงจะเกิดหรือว่ามันมีตัวใหญ่นอนอยู่แล้วผมจำไม่ได้ แต่มันว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยฆ่า ไอ้เข้ยักษ์มาก่อนพญาชาละวันแล้วมาตรงนี้แล้วสมมุติว่าคุณไม่เจอเพราะว่าผมอาจจะจำไม่ได้นะว่าเงื่อนไขการสปอนมันคืออะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วสมมติว่าคุณไม่เจอทันทีนะ ให้คุณใช้วิธีฆ่าไอ้เข้แถวนี้แหละเช่นสมมติว่าตรงนี้มันมีเข้นอนอยู่สักสามตัวนี้ว่าฆ่าแม่งทิ้งไป อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าฆ่าพวกตัวเข้ทิ้งอ่าเข้เล็กๆทิ้งแล้วตัวใหญ่อาจจะเกิดแต่บางทีอ่ะมันอาจจะอยู่ของมันแต่แรกแล้วก็ได้อาจจะไม่จำเป็นต้อง เอ่อฆ่าพวกตัวเล็กก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าเพราะงั้นก็ บอกชี้เป้าให้แล้วนะว่า พญาชลวันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารามีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่งซันเดย์จระวันจระเข้มุนเกน้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำผู้หญิงอาบน้ำอีกที่หนึ่งมันจะไกลหน่อยครับซึ่งจริงๆก็ไม่หน่อยหรอกไกลมากเลยให้คุณวาร์ปมาตอนแถว เอ่อ เขตชายขอบของ chasm เลยก็คือ warp นี้แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ใกล้กว่าไหมเดี๋ยวลองดูก็ได้อะน่าจะใกล้กว่าเพราะว่าอยู่ข้างบนเหมือนกัน เออ warp มานี่ก็ได้ อันนี้ใกล้กว่า ก็คือ warp มาหน้าดัน artifact เอ่อ artifact อะไรวะ อ๋อ Glide Dream กับไม้ พอดีผมไม่ได้ฟาร์มบ่อยลืม ไม่สิต้องบอกว่าไม่ค่อยได้แวะมาเลยอยู่เพลเฟรมทั้งวันเลยหาของให้เด็กดื้อ อ่ะก็ warp มาตรงนี้แล้วก็วิ่งล้อขอบไปนะนี่แหละคือตะวันออกที่เขาว่าครับ มึงอันตะวันออกสุดจริงๆ คือคำว่าตะวันออกที่พี่แกหมายถึงนี่คือสุดสุดเขตแดนของตะวันออกแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่นะ อ่ะ ทีนี้หลังจากที่เรา warp มาที่โดเมนตรงนี้ใช่ไหม เราก็วิ่งเลาะขอบมาครับ เราก็จะเจอกับเอเลไมต์หนุ่มคนหนึ่งชื่อนาจีบ ซึ่งเราสามารถคุยกับเขาได้ เดี๋ยวลองคุยเล่นๆดูสิ อ๋อ Sumpter Beast Lord เหรอ ที่พวกเธอพูดถึงก็คือ Sumpter Beast ยักษ์ตัวนั้นใช่ไหม เมื่อสองวันก่อน ฉันจะไปหลีเย่ ตอนเดินผ่านข้างๆ chasm ก็เห็นเจ้านั่นด้วย โชคดีที่ตอนนั้นมันหลับอยู่ ฉันเลยค่อยๆย่องอ้อมหนีไป ตอนมันนอนอยู่ดูเหมือนกับเนินเขาเลย อืม ฉันเจอมันที่ไหนน่ะเหรอ จากที่นี่ไปหลีเย่ต้องมุ่งหน้าไปทางใต้ มันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งทางทิศใต้นั่นแหละ เอ๊ะ แต่ปกติจากสุเมรุถึงหลีเย่ควรไปทางน้ำถึงจะถูกนี่นะ ทำไมต้องไปทาง chasm นั่นล่ะ นี่ เออเออนี่เป็นเรื่องส่วนตัวน่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่พวกเธอถามเลยนะ เอาละ นั่นคือสิ่งที่เป็นทั้งหมดที่ฉันรู้ ฉันมีอย่างอื่นที่ต้องทำอ่ะ เลิกกวนฉันได้แล้ว อ้าว เขาก็บอกว่าจากทางนี้ลงไปทางใต้จะเจอ เพราะฉะนั้นก็อ่ะลงไปเรื่อยๆ ตอนแรกไอ้คน Fontaine ก็ให้ข้อมูลมาว่าตะวันออก เราก็มาตะวันออกตามที่เขาบอกและนี่ก็คือตะวันออกจ๋าเลย ถ้าออกไปกว่านี้มันก็เข้าเขตลีเย่เป็น chasm ซึ่งไม่เกี่ยวสุไม่รู้แล้ว พอเราเลาะมาทางนี้เรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับนี่ ตามที่ผู้เห็นบอกมา Sumpter Beast Lord มาได้อยู่แถวๆนี้นะ เนี่ย แล้วพอวิ่งมาแถวเนี้ย dialogue ของม่อนมันก็จะขึ้น ซึ่งก็จากคำพูดของไอเอเลไมที่ดูมีพิรุษนะ คนนั้นก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าลงมาทางใต้ ซึ่งลงมาทางใต้ก็คือนี่ครับ นี่ อยู่นี่ครับ นอนอยู่ในถ้ำเล็กๆตรงนี้ นี่แหละ Sumpter Beast Lord ตัวใหญ่กว่าแม่มึงอีก
ว้าว Sumpter Beast ตัวใหญ่เนี่ย ใหญ่กว่าตัวอื่นอีกอ่ะ ไม่น่าถูกเรียกว่า Sumpter Beast Lord ไม่รู้ว่าพูดงี้เปล่า อ่านไม่ทันน่ะ
อ่านชื่อมันก็จะพบว่ามันชื่อว่า Sumpter Beast ขนาดใหญ่ที่ขวางทางบนภูเขา แต่จริงๆแล้วมันมีข้อความลับที่เขียนบรรยาย monster ตัวนี้เอาไว้ว่า Sumpter Beast Lord ที่ใหญ่กว่าแม่มึงอีก ซึ่งสำหรับ Sumpter Beast ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้เราคงจะต้องซากุระฟูกิ
เท่านี้สัตว์ดุร้ายทั้งสามตัวก็ถูกไล่ไปหมดแล้ว แล้วกลับไปบอกซันทอนกันเถอะ
อืม ดีนะ quest ไม่ขึ้นอยู่ดี อ่ะ ไม่เป็นไร แต่เราจำได้ว่าเขายืนอยู่ที่ไหน ชาตกรรมเคฟ เดี๋ยวผมลองมาจากฝั่งนี้ดูบ้างดีกว่า เผื่อจะใกล้กว่า รอบที่แล้วเรา warp จากข้างบนถ้ำ เดี๋ยวรอบนี้ลองเอ่อ warp จากตรงนี้แล้วข้ามสะพานดูไม่รู้ใกล้กว่าป่ะนะ อ่ะ เอาจริงเหมือนจะใกล้กว่านะถ้ามาอย่างเนี้ย เพราะว่าโหนได้ด้วยเนี่ย เออ warp ลงมาแล้วก็โหนปุ๊บ เอ้ยเหี้ย หล่น อ่ะ ข้ามสะพานไป เนี่ยใกล้กว่าอีกเนี่ยโหนได้ด้วย แล้วก็วิ่งใหม่นิดนึงก็เจอแล้ว ทำไมเราไม่มาทางนี้แต่แรก อ่ะโอเคไม่เป็นไร แวะตีหินเล่นแป๊บ ช่วงหลังๆไม่ให้เอาตัวดาบใหญ่เข้าตี คุณซันต้น ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงแล้ว เอ๊ะ อะไรนะ ไล่สัตว์ดุร้ายออกไปแล้วเหรอ ทั้งสามตัวเลยเหรอ ฉันยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยอ่ะ มันเป็นไงอ่ะ สัตว์ดุร้ายพวกนั้นดุร้ายมากเลยใช่ไหม ก็ อืม มันมันเยี่ยมยอดมากเลย งั้นเหรอ อยากเห็นกับตาจังเลย ถึงแม้ว่าจะโล่งใจมากที่ได้ข่าวว่าสัตว์ดุร้ายพวกนั้นถูกไล่ไปหมดแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมการที่ไม่ได้ไล่พวกมันไปเองทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เลยอ่ะ แบบไม่สบอารมณ์เลยค่ะ ฉากที่เหยื่อถูกคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าแย่งไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกในธรรมชาติเลยแล้วนะ <laughs> ถ้ามีครั้งหน้าอีกฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ โอ้เราก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะล่าสัตว์มันสนุกดีอย่างกับมอนฮัน
ใช่ แต่ว่ารู้สึกตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแฮะ การจัดการกับสัตว์ดุร้ายที่สุเมรุอ่ะน่าจะเป็นงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ามากกว่าไหมอ่ะ
อ๋อ ฉันก็บอกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่หรอว่าฉันถูกไหว้วานมา ที่จริงคำขอนั่นน่ะเป็นคำขอที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่รู้จักกันไหว้วานมาน่ะ เนื่องจากปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับแดนมรณะในช่วงเนี้ย ฉันก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้กำลังคนในการสืบสวนเรื่องนั้นมากเหมือนกัน เพราะงั้นงานการจัดการสัตว์ดุร้ายแบบนี้ก็เลยมอบหมายให้ฉันทำแทนก็แบบว่าคนมันไม่พออะไรอย่างนั้นนะประมาณนั้นแหละ ก่อนในเรื่องย้อนแผนนิดนึงเนาะตอนนั้นแดนมรณะมันชุกชุมอยู่อ่ะเขาเข้าใจได้
แบบนี้นี่เอง ต้องย้อนแพทไปสินะ ถึงว่าตอนนี้แดนมอนะมันจะหมดแล้ว แต่ว่าต้องแบบ flashback ไปใช่ไหมตีต่างว่าตอนนี้ยังอยู่ สามจุดศูนย์ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ครั้งนี้ขอบคุณเธอมากๆนี่คือรางวัลสำหรับการขับไล่สัตว์ดุร้ายโปรดรับเอาไว้ด้วยเถอะ อุ้ยเฮ้ยนี่มีเพชร เฮ้ย นี่มัน Primogem ที่ได้จาก quest ในรอบสามล้านปี หลังจากที่เราทำ quest โลกยิบย่อยพวกนี้ที่ทำสั้นๆ แล้วแม่งไม่มีเพชรให้เลย อันนี้มันมีให้เว้ย โอ้ไม่แล้ว achievement อะ achievement ไม่มี อืม ไม่มีครับ ผม ผมจำได้อยู่ว่าไหนที่ยังไม่ได้รับล่าไหนขึ้นมาใหม่ ไม่มี เออ ไม่มี ไม่มี
砂漠ってのは付き合いにくい相手だが、
ไม่ ไม่มีเพชรให้ซันทอนเอ้ยไม่ใช่
少なくとも公明正大だ。
พูดผิด ไม่มี achievement แต่ว่ามีเพชร โอ้ นี่ไม่ใช่ ซิตี้เอ็น หรอกเหรอ โชคดีจริงๆที่มีเธออยู่ ช่วงนี้ชาวบ้านที่ออกเดินทางก็สบายใจขึ้นเยอะเลย อ๋อ ขอบคุณที่ชมครับ ผมก็แค่ทำหน้าที่ของผมเท่านั้นเอง ไม่ได้หวังผลตอบแทนเป็น Primogem เลยสักนิดน่ะ ผมบอกเลยนะ ผมทำไปเพราะว่าหน้าที่ สิ่งที่ผมทำน่ะ เป็นการทำดีไม่หวังผลครับ เอา เอาแร่เหี้ยไม่ออก ว่าแต่เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แอนนี้ผมยิงไปยังวะ โอ้อูดออ๋อ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว โอเค ช่างมัน อ่ะ โอเค มันมีชื่อเสียงเมืองขึ้นมาด้วยอย่างแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้เรารู้เลยว่ามันจะต้องมีอันนึงที่ดูยังไงก็น่าจะเป็นชื่อเสียงเมืองและเป็น quest นี้แหละ เพียงแต่ว่าตอนทำอะ quest มันไม่ขึ้น ตอนทำเนี่ยกดตัว J ขึ้นมารายละเอียด quest มันไม่ขึ้น ไม่มีชื่อ quest ขึ้นด้วย แต่ว่าพอทำเสร็จอะสามารถมารับชื่อเสียงเมืองได้จากคุณ เอฟ เอ็น ดี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราเพิ่งจบไปทำเสร็จไปในการล่าสัตว์ขนาดใหญ่ทั้งหมดสามตัวได้แต่ราชสมิงคราวยาวจระเข้ยักษ์ที่กินมากไปหน่อยหรือเหี้ยอะไรอย่างนะจำชื่อไม่ได้แล้วมันฆ่าไปนานแล้ว แล้วก็เอ่อ Sumpter Beast Lord ก็คือ quest ที่ชื่อว่าสัตว์ดุร้ายอยู่ที่ใด เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง quest แล้วตอนนี้ถ้าไม่นับสามอันบนที่ต้องทำผ่าน Daily Quest มาก่อนถึงจะ spawn quest ให้ทำก็จะเหลือแค่สาม quest เท่านั้น ซึ่งก็คือสมบัติแห่งปัญญาแผนการใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องไปทำต่อเนื่องจากไอ้ป้ายบิลบอร์ดที่บอกใบ้ในเมือง อันนี้ผมไปแว็บดูมามันบอกว่าหลังจากที่เราแก้ปริศนาป้ายประกาศในเมืองแล้วเนี่ย ต้องรอตีสามรีวันจริงก่อน มันถึงจะมี quest ให้ทำต่อ ก็ไว้เดี๋ยวรอตีสามค่อยว่ากันแล้วกันเนาะสำหรับอันนั้นเดี๋ยวน่าจะเป็นน่าจะเป็น part หน้าเลยแหละ เพราะว่าผมไปทำบิลบอร์ดมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรให้ทำต่อตอนแรกผมก็ตกใจ ก็เลยไปดูซะหน่อยก็อ๋อ มันต้องรอรีวันนี่เอง อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นก็จะเหลือป่วนกลุ่มฟาตุย ซึ่งอันนี้รู้แล้วว่า อ่ะต้องไปตีค่ายเลยไหม น่าจะหกหรือเจ็ดจุด แล้วมันจะมีฟาตุยเป็นนินจาลาว spawn อยู่แถวแถวเอ่อกันดหวาวิว แล้วก็สุดท้ายการเผชิญหน้าชั่วครู่กับนกหายาก ก็จะต้องไป เอ่อ trigger จากการตีหมูป่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยตรงแถวแถวบริเวณ ป่าไกลๆหน่อยผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนเดี๋ยวผมอาจจะไปเช็ค YouTube ดูว่ารับ quest จากที่ไหน ดูว่ารับที่ไหนแล้วเดี๋ยวที่เหลือผมจะทำเอง จะได้ไม่เป็นการเฉลยตัวเองมากเกินไปจะได้ยังพอจะมีความตื่นเต้นเร้าใจอยู่อ่ะโอเค ส่วนสำหรับเนื้อหาของ quest สัตว์ดุร้ายอยู่ที่ใดนี้ ซึ่งเป็น quest โลกประจำ patch สามจุดศูนย์ ที่ผ่านมาก็ขอฝากไว้แต่เป็นเท่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่มาดูไม่มากก็น้อยสำหรับใครก็ตามที่อาจจะยังทำไม่เสร็จเช่นว่าอาจจะหาตำแหน่ง เอ็น พี ซี ที่รับ quest ไม่เจอหรือว่าอาจจะหาที่อยู่ของสัตว์พวกนี้ตัวใดตัวหนึ่งไม่เจอก็เลยทำไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยถ้าผ่านมาดูคลิปผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะซึ่งใครที่ไม่ว่าจะตั้งใจมาดูหรือหลงทางมาดูโดยไม่ตั้งใจเพราะเอาขึ้น ลิ้นพันและอัลกอริทึมของ YouTube มันนำพาให้เรามาเจอกันก็ตามถ้าว่าดูแล้วชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและช่องผมกันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป quest โลกที่เหลือที่ผมเพิ่ง
あたしらは砂漠に慣れちまうが、
ได้เปรยไปเมื่อสักครู่นี้ครับผม
それ。